โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ที่นี่คือตำบลพลับพลานารายณ์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี และภาพที่เห็นอยู่นี้ คือภารกิจการจัดการขยะในฤดูกาลผลไม้ของตลาดศาลาปากแซง ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งค้าปลีกผลไม้ขนาดใหญ่ โดยการจัดการของเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ การจัดการกับขยะเปลือกผลไม้จำนวนมหาศาลที่เห็นอยู่นี้ เราอาจนึกถึงภาพการนำไปกำจัดที่บ่อฝังกลบแต่จุดหมายปลายทางของรถขยะเทศบาลคันนี้ อาจแตกต่างออกไป ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริ ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี เกิดขึ้นจากแนวคิดการแก้ไขปัญหาปริมาณขยะ วันละกว่า ยี่สิบ ตัน และงบประมาณในการจัดการขยะที่เพิ่มสูงขึ้นหลายแสนบาทต่อปี
จังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองผลไม้ใช่ไหมคะ เพราะสภาพของท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกัน ก็คืออย่างน้อยก็ต้องมีผลไม้ทั่วๆไปทั้งจังหวัดนะคะ ในฤดูกาลที่ เป็นฤดูผลไม้เนี่ยค่ะ จะเป็นอะไรที่ว่าขยะเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณนะคะ จากที่เคยเป็น สิบ ตัน จะกลายเป็น ยี่สิบ ตันทันทีต่อวัน มันเป็นภาระที่เทศบาลจะต้องนำรถขยะเนี่ยไปขนขยะเหล่านี้ไปฝังกลบที่บ่อของเทศบาลเมือง
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ นำทีมโดยคุณสะอาดอุดมศรีลาภ รองนายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์ในยุคนั้น เป็นตัวแทนเข้าร่วมสัมมนาโครงการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น ในโครงการต้นแบบเพื่อการเผยแพร่ เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียด้วยพืชกรองน้ำ และการจัดการขยะ ภายใต้โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี
แต่ในวันนี้เราจะคัดแยกนะคะ เอาขยะเปียกมาทำให้เกิดประโยชน์
ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริ ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี ในนามเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จึงได้เกิดขึ้น โดยได้น้อมนำแนวทางเทคโนโลยีการกำจัดขยะมูลฝอยจากโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นที่มีขยะเปลือกผลไม้จำนวนมหาศาลที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล และยังทำหน้าที่เป็นพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ให้แก่หน่วยงานและประชาชนที่สนใจได้เข้ามาอบรมจนถึงปัจจุบัน
เห็นไหมคะ แล้วก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าจะมีประโยชน์กับเทศบาลพลับพลานารายณ์ของเรา มันจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมาก จะนำไปสู่สิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นถ้าเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้
ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ คือหลักการบำบัดน้ำเน่าเสียและขยะมูลฝอยชุมชน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ รวมถึงการได้รับองค์ความรู้ในฐานะพี่เลี้ยง จากโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อใช้ในการดำเนินงาน เกิดเป็นโครงการคัดแยกขยะเปียกนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักในกล่องคอนกรีต และได้ดำเนินการสร้างโรงเรือนและกล่องคอนกรีต เพื่อใช้หมักปุ๋ยจากขยะเปียกจำนวน แปดสิบ กล่อง สามารถคัดแยกขยะเปียกจากตลาดศาลาปากแซง เพื่อทำปุ๋ยหมักได้ประมาณ สามร้อย ตันต่อปี ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ และยังได้ปุ๋ยหมักเพื่อนำมาปลูกพืชผักปลอดสารพิษภายในโครงการ นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เมื่อรถเก็บขยะเต็มแล้วก็จะนำขยะเปียกเนี่ยเข้ามาที่โรงปุ๋ยนำมาหมักในกล่องคอนกรีตแล้วก็จะมีคนงานคอยช่วยนะคะคนงานของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมาจัดการ ขยะเปียกเนี่ยใส่กล่อง หมักทำปุ๋ยตามสูตร ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การทำปุ๋ยหมักในกล่องคอนกรีต ใช้หลักการธรรมชาติแบบง่ายๆ และวัสดุที่มีในท้องถิ่น มีเพียงกล่องคอนกรีตที่ปิดมิดชิดและท่อระบายน้ำ โดยจะแบ่งการหมักปุ๋ยเป็นชั้นๆ ใช้ทรายละเอียดรองชั้นล่างสุด ตามด้วยขยะ ปิดด้วยดินแดงหรือดินธรรมดา จากนั้นใส่ขยะอีกชั้นหนึ่ง แล้วปิดทับด้วยดินอีกครั้ง สัดส่วนการหมักตามขนาดภาชนะและปริมาณขยะ หัวใจสำคัญก็คือต้องรดน้ำทุกๆเจ็ดวัน เพื่อเพิ่มความชื้นให้ธรรมชาติ ช่วยเร่งจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายขยะ ใช้เวลาหมัก ยี่สิบ วัน ก็จะได้ปุ๋ยหมักจากขยะมาใช้
แล้วก็ยังมีในส่วนของศูนย์อาหารนะคะที่เป็นตึกรามบ้านช่องเนาะก็จะไม่ค่อยมีบริเวณเท่าไหร่ก็จะมีการแยกขยะหลังจากที่ค้าขายเสร็จนะคะค้าขายอาหารเสร็จเรียบร้อยขยะเปียกก็จะใส่กระป๋องไว้ คือเศษอาหารต่างๆที่เหลือจากคนที่มารับประทานนะคะก็ แยกไว้ต่างหากเลย เราจะมีคนของเรานะคะไปเก็บขยะเปียกต่างหากโดยใช้รถซาเล้งค่ะใช้รถซาเล้งก็มีถังตั้งไปไปถึงก็แม่ค้าก็เรานัดเวลามีเวลานัดหมายกันว่า บ่ายสามโมงนะเราจะมาเก็บขยะเปียกทุกคนพอบ่ายสามโมงก็นำถังขยะเปียกมาตั้งคอยละ หลังจากที่เราได้นำโครงการพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ที่เทศบาลของเรานะคะ ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายลงไป ปีหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท เราก็ได้เห็นแล้วว่า โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมีประโยชน์ กับท้องถิ่นแล้วก็มีประโยชน์กับชาวบ้าน
จากองค์ความรู้การจัดการขยะชุมชน นำไปสู่การสร้างจิตสำนึกและการส่งต่อองค์ความรู้ไปสู่ระดับครัวเรือน จากกล่องคอนกรีตพัฒนาสู่การทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ในกระป๋องพลาสติก เพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยง่าย
ใส่ไปพูนเต็มเลย ได้มีการอบรมประชาชน ให้องค์ความรู้นี้ถ่ายทอดองค์ความรู้โดยทางโครงการศึกษาวิจัยสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยได้ลงมาเป็นพี่เลี้ยงให้เราค่ะนะคะลงมาเอ่อเป็นวิทยากร ลงมาจัดการอบรมให้กับพื้นที่ของเทศบาลพลับพลานารายณ์เลย ซึ่งทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้ซึมซับในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะเมื่อได้มีการซึมซับมากขึ้นก็ได้มีการทำกันในครัวเรือนถ้าหากประชาชนไม่เอาด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเราไม่มีทางที่จะทำได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญคือที่ชาวบ้านได้รับเนี่ย โอ้มันมันมากมหาศาลมากเลยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านได้นำเอาไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือนของตนสามารถประหยัดเงินซื้อปุ๋ย นะคะในการบำรุง ต้นไม้ในสวนนะคะลงไปเยอะมาก ค่ะ
ลาวัลย์วิเศษโส หรือครูต้อย อดีตข้าราชการครูที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่ในบ้านสวน เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมอบรม และนำองค์ความรู้การทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์มาใช้ จนเกิดเป็นผลที่งอกงามในพื้นที่กว่า สาม ไร่ ได้ทั้งประโยชน์และยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองอีกด้วย
ใบพวกนี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่ในโข ไปทำเป็นปุ๋ยได้อีก พอเกษียณก็เข้าสวนอย่างเดียวค่ะไม่ได้ทำอะไรเป็นคนรักต้นไม้มากการที่เราได้ปฏิบัติจริงนะมันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำได้อย่างแม่นยำรู้ขั้นตอนรู้วิธีการที่ที่แท้จริงก็เลยหันกลับมาทำแล้วก็ทำตั้งแต่อบรม ครั้งนั้นจนถึงปัจจุบัน คือในในครัวเรือนทุกครัวเรือนนะคะจะต้องมีขยะ ขยะซึ่งเป็นขยะเปียกถ้าเราไปทิ้งในถังขยะนะหนึ่งรบกวนตัวเราด้วยนะคะหนูแมลงสาบก็จะมาถ้าเราไปทิ้งในถังขยะใหญ่เราก็ต้องสงสารคนที่เข้ามาเก็บนะคะมันก็จะเลอะเทอะเหม็นนะเราก็นำขยะนั้นน่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต้นไม้ในสวนนี้เอาเฉพาะในสวนนี้นะคะก็คือจะมีตั้งแต่ไม้ดอกไม้ประดับ จนไปถึงไม้ผลค่ะเราใช้ได้ทุกส่วนได้ทุกชนิด ไม่มีต้นไม้ไหนไม่ไม่ไม่ได้รับได้รับหมดทุกทุกชนิดทุกประเภทแม้กระทั่งต้นหญ้ายังได้รับค่ะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ ผลผลิตในบ้านครูไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือผลไม้ คนที่ได้รับเขาจะบอกว่าสวนนี้ไม่มีสารเคมีใช่ไหม เขาถามแบบนี้ค่ะเราก็ไม่ทราบว่าเขาถามเพราะอะไร ก็บอกไม่เคยใช้ ใช้แต่แบบนี้ แล้วขยะก็ไม่เคยต้องเอาไปทิ้งที่บ้านครูจะแยกขยะหมดกระดาษขวดพลาสติกแยกหมดค่ะทุกชนิดขายได้เงินให้หลาน ค่ะไม่ไม่ไม่ทิ้งในถังขยะใหญ่ มันเป็นรูปธรรมเลยอย่าบอกว่านามธรรมนามธรรมมันมีอยู่แล้วในใจของเราแต่รูปธรรมเนี่ยเราสามารถที่จะทำใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วยังสามารถบอกต่อได้มันเป็นการต่อยอดได้
เออ
ลุงชูชาติเนตรจรัส
เข้ามาใส่
อีกหนึ่งเกษตรกรที่ได้นำความรู้จากการคัดแยกและการจัดการขยะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขยะเปียกจากร้านของชำถูกคัดแยกนำไปทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์
ใส่อีกใส่
เพื่อนำมาใช้ในสวนผลไม้ของตน ช่วยสร้างรายได้และลดต้นทุนในการทำเกษตรกรรม
เอ่อตอนแรกก็ทำสวนบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค้าขายผมชอบค้าขายมากกว่า แล้วก็เปิดร้านขายของขายของชำครั้งแรกเนี่ยผมบอกตรงๆว่าความเชื่อมั่นจริงๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยเท่าไรไม่ไม่เต็มเท่าไร แต่ตอนนี้เมื่อเราไปอบรมมาแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเมื่อเราอบรมมาแล้วเนี่ย ผลิตผลที่เราหมักไปเนี่ย มันจะดีหรือมันจะไม่ดี ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ไอ้เรามันมีสวนเราก็เออลองทำดู แต่มันก็ได้ผลน่ะ ผมก็เลยเริ่มทำจริงๆจังๆตั้งนั้นมาแหละ เอา เดี๋ยวปุกี้ไม่พอแน่ไม่ไม่ไม่ทั่วไม่ทั่วคือผมก็คิดว่า ถ้าแต่ละชุมชนแต่ละคนมาช่วยกันคิดตรงนี้นะ ผมว่าขยะมันลดได้เยอะนะ เพราะว่าขยะเปียกเนี่ยเราก็มาหมักทำปุ๋ยมา ขุดหลุมฝังก็ได้ทำมายี่สิบปีแล้วก็ยังทำอยู่เนี่ย <laughs> ดีใจมาก ภาคภูมิใจที่ผมได้ ทำโครงการของพระองค์ท่านนะ บอกตรงๆเลยแล้วไอ้โครงการพระราชดำริในหลวงเนี่ยปุ๋ยหมักจากขยะเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะปุ๋ยเนี่ยเชื่อไหมผมไปไปปลูกผักถ้าสงสัยไปดูได้ผักพ้นเนี่ยตอนนี้ไปดูได้หลังหลังบ้านตรงนู้นนะ ปลูกผักผักก็งาม เนี่ย ปุ๋ยหมักจากขยะทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยดูผลไม้ของลุงดูก็ได้นะเออไม่ใช่ว่าล้อเล่นหรือโม้อะไรบอกมันดีจริงๆนะ
เป็นธรรมชาติช่วยธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็การถ่ายทอดการทำทุกอย่างกระบวนการทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติไปในตัวโดยที่ไม่ต้องประดิษฐ์ไม่ต้องมามีตัวชี้วัดอะไรที่ยุ่งยากเลยทุกอย่างมันแสดงผลออกมาโดยตัวของมันเองได้ค่ะ
วันนี้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี ในนามเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ยังคงทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะ ศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญของประชาชนและหน่วยงานต่างๆจากทั่วประเทศ เพื่อถ่ายทอดความรู้การทำปุ๋ยหมักจากขยะสู่ชุมชน
ท่านทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะหลายๆคนไม่ทราบว่าโครงการคัดแยกขยะเปียกเพื่อทำปุ๋ยหมักในกล่องคอนกรีตเนี่ยท่านทรงคิดค้นไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตอนนั้นดิฉันยังอยู่ประถมด้วยซ้ำนะคะในในช่วงนั้นไม่ได้มีใครสนใจเลยคำว่าขยะล้นเมืองขยะล้นโลกมันดูเป็นเรื่องไกลตัวเรามาก เราก็รู้สึกแค่ว่าโลกนี้มันโหกว้างใหญ่เนาะมันจะล้นได้ยังไงแต่พอเวลาผ่านมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะคะเราได้เห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหาจริงๆซึ่งในตอนนั้นหลายคนยังไม่คิดแต่พระองค์ท่านทรงคิดแล้วแล้วก็ได้ทำการศึกษาจนสามารถเจอทฤษฎีนะคะที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้นะคะทุกวันนี้เวลาที่ดิฉันได้พูดคุยกับชาวบ้านหรือประชาชนหรือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะทุกคนตกใจว่าโอ้โหโครงการนี้ประมาณ สามสิบ ปีมาแล้วนะคะแต่ไม่เคยรู้เลยนะคะจนกระทั่งได้มาดูศึกษาดูงานที่นี่ สิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะคะเรื่องขยะต้องเป็นเรื่องของคนมีใจเนาะถ้าคนไม่มีใจเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะคะ ท้องถิ่นลงไปกี่รอบก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เครือข่ายได้ชุมชนได้ผู้นำหรือได้ประชาชนที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราแล้วอะค่ะ อีกงานหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องลงไปคือการลงไปติดตามพูดคุยให้กำลังใจปัญหาอุปสรรคให้เขารู้สึกมีคุณค่าว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงาน จัดการขยะของท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกอยากทำอย่างต่อเนื่องนะคะบางทีเขาก็ชักชวนเพื่อนบ้านลูกหลานนะคะให้ทำตรงนี้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องมาเสีย งบประมาณที่จะมาจัดอบรมเพิ่มเติมเลยนะคะเป็นไปโดยอัตโนมัติทางโครงการแหลมผักเบี้ยนะคะก็จะมีทีมอาจารย์นะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยลงมาช่วยตลอดนะคะตรงนี้ก็คือเป็นเครือข่ายที่เราทำงานกันอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
จากแหลมผักเบี้ยสู่พระพลานารายณ์ องค์ความรู้การจัดการขยะสู่ชุมชนตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า สิ่งสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่า องค์ความรู้ในการจัดการขยะได้เกิดเป็นรูปธรรม ช่วยสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของชาวบ้านรวมถึงชุมชน ให้มีการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืน
ถ้าพูดถึงประโยชน์กับเรานี่ได้คุณค่ามาก ขยะก็ไม่เต็มเร็ว หนูแมลงวันก็ไม่มีมาเยือนเรา ค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องซื้อปุ๋ยที่จะมาใส่ต้นไม้ก็ไม่ต้องใช้นะคะเราก็สามารถนำสิ่งนี้มาใช้ได้ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะทำเป็นตัวอย่างที่ดียังสามารถที่จะถ่ายทอดไปถึงลูกหลานเราได้ สามารถถ่ายทอดไปถึงเพื่อนบ้านได้ชุมชนได้ พระองค์ท่านรอบรู้ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านใด นะคะนี่แค่ส่วนเล็กนิดเดียว นะคะที่จะช่วยเหลือประชาชน พระองค์ท่าน เปี่ยมไปด้วยน้ำใจและก็ความรู้ความสามารถสารพัด นะคะชีวิตนี้ ทราบ แล้วก็สามารถที่จะสนอง พระราชดำริของพระองค์ท่าน นะคะให้เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป
ภูมิใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่พระองค์ทรงคิดไว้เนี่ย มันสามารถทำได้จริงประชาชนของท่านทุกคนทำได้นะคะท่านไม่ได้คิดอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือต้องเสียเงินเสียทองนะคะแค่มีใจที่ พร้อมที่จะทำ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องสืบสานแล้วก็ทำต่อไปถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่โครงการของพระองค์ท่านยังอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่าง จริงๆทุกคนพิสูจน์ได้ทำได้ใช้ได้ นะคะประหยัดแล้วก็คุ้มที่สุดชาวบ้านหรือประชาชนที่เรานำองค์ความรู้ถ่ายทอดเนี่ยนะคะทุกคนจะจะมีความคิดว่า ขนาดในหลวงยังคิดเพื่อเราแล้วทำไมเราถึงไม่ทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะทำด้วยความเต็มใจ อยากขอบคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่พระองค์ท่านเนี่ย ค้นคิดทฤษฎีที่แสนดีนะคะ แล้วก็แสนจะง่าย ให้กับพวกเรา แสดงถึงว่าองค์ท่านเนี่ยรักพวกเรามาก ภูมิใจค่ะ แล้วก็จะขอ จะขอที่ จะสานต่อโครงการนี้ตลอดไปค่ะ
ไอ้โครงการพระราชดำริมันเยอะแยะ แต่ว่าน่าเสียดายต้องพูดตรงๆว่ายังน้อย ยังไม่สมประโยชน์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้นะครับ ถ้าท้องถิ่น ทุกแห่ง ดำเนินการในทำนองเดียวกันเนี่ยหนึ่งเราลดงบประมาณลงได้ นะครับ แล้วประการที่สองใช้พระอาทิตย์ท่านจะไม่เรียกเงินเรียกทองมานะครับ สายลมแสงแดด ไม่มีการลงทุนเท่านั้นเลยของฟรีเท่านั้นทำไมไม่เราใช้สติปัญญาเอาของฟรี เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้ว พระเจ้าอยู่หัวบอกว่า ไอ้คำว่านวัตกรรมอะไรมันไม่มีอะไรใหม่หรอกเอาความจริงเพียงแต่สติปัญญาจับไอ้ของที่มีอยู่แล้วนั้น มาผสมผสานจนกระทั่งเกิดประโยชน์ขึ้นมาแก่มนุษยชาตินะครับ ก็เรียกว่านวัตกรรม เพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอีกอันหนึ่งนะครับขอร้องว่าหันมาใช้ไอ้องค์ความรู้ที่พระเจ้าอยู่หัวได้สร้างไว้ทิ้งไว้เหมือนธรรมะที่ศาสดาทั้งหลายได้ทิ้งไว้นะครับ ถึงแม้พระองค์ท่านไม่อยู่แล้ว พระเยซูก็ไม่อยู่แล้ว โมฮัมเหม็ดก็ไม่อยู่แล้ว นะครับศาสดาแต่ธรรมะยังอยู่ ขอให้ใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง อันนี้นะครับจากแนวความคิดของพระองค์นะครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วมา ปรากฏวันนี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจังแล้ว แล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องที่ล้าสมัยหรืออะไรเลยนะครับ ตรงข้าม ในต่างประเทศอะไรอะไรต่างๆนั่นก็ใช้อยู่ นี่แหละครับก็จากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำทิ้งไว้บัดนี้ ก็เป็นสถาบันผมอยากจะกล่าวว่าสถาบัน ที่ถาวรแล้วนะครับ ให้องค์ความรู้ทดลองทดสอบนะครับ ต่อยอดกันไปอยู่ เรื่อยๆเลย แล้วผลสุดท้าย มันก็เป็นลักษณะของชัยพัฒนาเนี่ย คือมูลนิธิพระองค์ท่านบอกเจอปัญหาแล้วเราต้องสู้ ทำสงครามกับปัญหา นะครับ แต่ว่าเราไม่ฆ่าฟันกัน เหมือนก่อสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ย เราพยายามที่จะแสวงหาหนทางเอาชนะให้ได้ เมื่อชนะแล้วก็ชัยพัฒนา เป็นชัยชนะได้การได้มาจากการพัฒนา
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน